ใช่ค่ะ
อันนี้โลละ50 บาทนะเนี่ย ทำเป็นกองๆแบบนี้อ่ะ อันนี้ต้องไปล้างเพิ่มไหมต้องไปล้าง เคยมาแต่3 โมงเช้า4 โมงเที่ยงเงี้ยตอนนี้คือตี 3ตี 2ตี 3มาได้เลยนะ เนี่ยของกำลังเยอะเลยนะครับเพื่อพาเดินก่อนเนี่ยราคาก็มีหมดละ3แพ็ค100นะครับผม <laughs> สวัสดีครับ มารถ
ลุงน้อยจะไม่เห็นตะเพียนนี่ตะเพียนคู่
นี่โอ้ตะเพียนคู่นะครับผม อันนั้น30 บาทมีนะครับเพื่อนนะปลาร้ามีนะ3แพ็ค100เนี่ยปลากระดีก็มีนะครับผม อันนี้80 บาทครับเป็นราคาส่งนะครับอยู่ที่นี่ลุงน้อยมาตี 4นะ เนี่ยของกำลังเยอะนะครับเพื่อนนะก็เดี๋ยวไล่ราคาให้ครับผม ก็70 บาทครับผม อันนี้115ปลาแรดครับ120 บาทปลาแรดครับผม อันนี้ก็40 บาทก็เป็นพวก ท้องปลาบาท75 60 บาทครับผมจะไปเร็วๆหน่อยนะ ก็80 บาทครับเพื่อน70 บาทมีนะปลานิลครับผมต้นปลาดุกนะครับผมอันนี้คัดไซส์นะครับ เนี่ยปลาช่อนมีนะครับ ตัวเล็กก็มีนะเพื่อนนะ เนี่ย120เนี่ยปลาช่อนเล็กครับเพื่อนปลาช่อนเล็กนะอันนี้ปลาช่อนเล็กแล้วก็นุ่นครับผม อันนี้ก็ตัวเล็กสุดแล้วครับผมก็มาใหม่ๆเลยนะ นี่สั่งไว้แบบนี้ได้นะครับผม ก็ใส่เกลือแช่น้ำเกลือให้เรียบร้อยเนาะก็เพื่อนก็เข้าเนาะ ขายดีเนาะนี่เนาะ มาตั้งแต่ตีอะไรจ๊ะ
ตีหนึ่งตี
ตี 1ตี 2มาแล้วเนาะ อันนี้คือไปส่งแม่ค้า
ถ่ายเนี่ยถ่ายทุกที่ไง
เออ
ถ่ายไปไปเจอ
โลเท่าไหร่เจ๊
125จ้า
125เนี่ยครับ สวยๆเลยนะครับผม เนี่ยปลา
ได้
อันนี้ปลาเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปดูปลาน้ำจืดนะครับผม เป็นปลาน้ำจืดปลา อยู่รอบนอกครับผมเนี่ยครับผมโอ้โห เยอะจริงๆครับผม นี่นะอยู่2 4 5 50ครับผม55 75 บาทครับผม อันนี้ใครจะมารับไปขายต่อได้เลยนะครับเพื่อนนะอันนี้เป็นราคาส่งนะครับผม ตัวไซส์ใหญ่เนี่ย165 บาทนะ160 บาทเพื่อนตัวใหญ่นะ สดๆใหม่ๆเลยครับผม สวยๆนะครับ ปลาดุกครับปลาดุกอันนี้ปลาช่อนนะปลาดุกเหมือนกันครับผมปลาช่อนเนี่ยร้อยเดียวครับผม โอเคเยอะเยอะ นี่จ้ะ เข้ากล้องหน่อยนะครับ โอ้สวยๆเลยนะครับเพื่อนนะ เนี่ยตัวเล็กตัวน้อยมีนะครับมีไซส์เล็กก็มีไซส์ใหญ่อันนี้ก็ปลา ช่อนเนาะปลาช่อน120 บาท110 บาทนะเพื่อนมีหลายไซส์หลายขนาดนะมีหลายเกรดนะ120 บาทก็มี